แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ
สำเร็จ
จะบอกให้ฟังในยามว่าฉันนั้นรักเธอ
จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จครับ
แม้ฉันต้องจากไป แต่ในใจนั้นยังรัก ต่อให้ตัวต้องตายและเจออะไร ความทรงจำครั้งนี้ ไม่มีลืม แม้
มสามทุกคนได้ที่แล้วก็มสามนู้นนะครับ
อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ
เชิญ
สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ
ให้เวลาอีกหนึ่งนาที
จะบอกให้ฟัง
ให้ เสร็จกิจกรรมมหกนั่งอยู่กับที่
ในยามว่าฉันนั้นรักเธอ
แล้วมหกนั่ง
แม้ ฉันต้องจากไป แต่ในใจนั้นยังรัก ต่อให้ตัวต้องตายและเจออะไร ความทรงจำครั้งนี้ ไม่มีลืม
เต ราจริยาหนติ คุณุตตรานุสาสกา
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ก่อนอื่นคุณครูก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกและมัธยมศึกษาปีที่สาม ขอดีใจนะคะ ที่นักเรียนจะได้จบตรงนี้แล้ว และนักเรียนก็ต้องเดินก้าวออกไปข้างนอก ไป ได้สังคมจากโรงเรียนใหม่ ดังนั้นคุณครูขอให้ข้อคิดว่า การที่นักเรียน จะอยู่ในสังคมภายนอกได้ นักเรียนต้องมีระเบียบวินัยในตนเอง ซึ่งระเบียบวินัยตรงนี้ เราสามารถที่จะ กำหนดเองได้ หรือ โรงเรียนเป็นผู้กำหนดให้ แต่ทางที่ดีนักเรียนควรจะกำหนดเอง ว่าเรามีหน้าที่เรียน เรามีหน้าที่ทำให้ผู้ปกครอง ทำให้คุณครูพึงพอใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทำ และเป็นผลดีกับตัวนักเรียนเอง ดังนั้นคุณครูก็ขอให้นักเรียนไปอยู่ในสังคมใหม่ ปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่นักเรียนจะไปพบ สิ่งใดก็ตามที่นักเรียนได้จากโรงเรียนสารสาสน์ธนบุรีไปแล้ว จากรั้วขาวแดง จากคุณครูผู้สอน จากบุคลากรที่คอยอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี ขอให้นักเรียนนำไปใช้ เพราะเป็นประโยชน์กับตัวเองทั้งนั้น นักเรียนเมื่อออกไปจากตรงนี้แล้ว คุณครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน ตั้งใจเรียนเพื่อตัวของนักเรียนเอง และก็ขอให้คิดว่าทุกคน คุณครูทุกท่าน ที่คอยดูความเจริญก้าวหน้าของนักเรียน ประสบความสำเร็จของนักเรียน คุณครูทุกท่านยังหวังอยู่ในลึกๆ และขอให้นักเรียนทำความหวังของนักเรียนให้เป็นจริงนะคะ เพื่อทุกคน คุณครูขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ